ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ขอท่านทั้งหลายโปรดตั้งใจศึกษาในด้านอนาปานุสติกรรมฐานสำหรับท่านที่ทิวษามหาสติปรฏฐานสูตรมาแล้วก็มาฟังตรงนี้คงจะแปลกใจ ว่าทำไมในมหาปฏิปทานานสูตรพระพุทธเจ้าจึงเอาอนาปานุสติกรรมฐานมาขึ้นหน้าแต่สำหรับในด้านอนุสตินี้กลับเอาอนาปานุสติมาไว้ท้ายทั้งนี้ความมุ่งหมายจะเป็นยังไงก็ช่างความจริงก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดจะคิดไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะว่าแต่คิดแล้วมันคิดถูกแล้วคิดผิดก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาส่วนนี่จะดีหรือไม่ดีนั่นก็คือว่าจิตของท่านมีสมาธิหรือเปล่าปัญญาของท่านสามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมุทเฉตปหาหรเือเปล่าความสำคัญอยู่ตรงนี้อย่าไปนั่งวิภาวิจาร์อย่าไปนั่งวิจยัยจว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่เรียงไว้เหมือนกัน เนี่ยทำไมจึงต้องว่าอย่างนั้นทําไมจึงด้เป็นอย่างนี้สับนั้นเป็นอย่างนั้นสับนี้เป็นอย่างนี้คนประเภทนี้ท่านเรียกว่าพภะบุคคลรือว่าเป็นคนที่หาความเจริญอะไรไม่ได้หรือว่าเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษหรือเป็นสตรีผู้เปล่าไร้ประโยชน์อันนี้เพราะอะไรเพราะว่าการคิดแบบนั้นน,นเวลามันเสียไปเท่าไหร่ ไปนั่งีีภาวิจัยคนนั้นทํา,งงานนทอย่างนั้นคนนี้ทําอย่างนี้ได้กิจนำ้ำทำแบบนั่นกิจนี้ทำแบบนี้ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตัดไว้ในแบบเดียวกันในที่เดียวกันแล้วก็สิ่งที่คิดอย่างนี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้างวันเวลาล่วงไปลงไปความตายมันคือใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทำไมจะไม่คิด ไปนั่งคิดทึงเรื่องของตำรับตำราเกินไปเวลานี้แนอนุสติเก้าระการมีอะไรประจำใจได้บ้างและอารมณ์ใจของเรารักพนิพันธ์เป็นภาพเป็นอารมณ์แล้วหรือยังเราสามารถทําลายความชั่วตามที่พูดมาใน,ในอุปสมานนุสติกรมฐานได้แล้วหรือยังถ้ายังไม่ได้ยังไม่ต้องคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องว่าใจเรามันเลวตรงไหนดีกว่า <c oughs> อย่าไปเพิ่มความเลวมันการคิดอย่างนั้นมันเป็นการเพิ่มความเลวไม่ได้ลดความเลวแล้วก็มีอยู่มากเสียด้วยนักวีพาสนักวิจารณ์อะไรต่ออะไรนี่มีอยู่มากอันนี้อาตมมาไม่ได้ด่าท่านคือว่าพูดตามความเป็นจริงว่าจะเอาเวลาของจิตเนี่ยไปทำลายประโยชน์เพื่อประโยชน์อะไร มุ่หน้าอย่างเดียวทำลายความชั่วส่งความดีเป็นอันดับแรกแล้วก็พยายามสร้างความดีระดับสูงสุดจนกทั่งติดจิตไม่ติดอยู่ในกายของเราจิตไม่ติดอยู่ในกายของคนอื่นจิตไม่ติดอยู่ในกายไม่สัพวัตถุทั้งหลายในโลกทั้งหมดตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคตที่วัดดับดับโลกีกวิสยัยเสียทั้งหมด เชื้อแห่งโลกีนิดเดียวไม่ติดอยู่ในใจอารมณ์ใจมันก็เป็นสุขตอนนี้แหละท่านจะรู้เองว่าพระพุทธเจ้าทำไมจึงเรียงอย่างนั้นทำไมทำแบบนี้ย่าเพราะในกรรมฐาน40นี้เป็นความรู้ทั้งสระดับคือเป็นความผลที่เพิ่งได้มาก็ได้แก่สุขาวิปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปฏิสัมมิทัปปโต อารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อส่งอารมณ์ฌานสม,มาบัติจึงมีมากสำหรับในมาหาปฏิปทานนั้นทรงอจิตอารมณ์ที่ทรงฌานสม,มาบัติจริงๆมีอันเดียวได้แก่อนาปานุสติกรรมฐานนอกนั้นเป็นอารมณ์คิดนี่สำหรับในกรรมฐานสี่สิบนี่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไว้ครบที่ ว่าตอนนี้ว่ากระถึงอนาปานุสติกรรมฐานม่แก้เรื่องของท่านนมันเสียเวลาชาวบ้านเขาคนที่ไม่ไดีเรื่องและคนแก่ก็ไปแก้ในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องไอ้คนแก่ก็เลยก,กลายเป็นคนที่ไม่เป็นเรื่องไปด้วย <c oughs> แต่จะไม่พูดไว้บ้างก็รู้สึกว่าสงสารท่าน ชอบวิจัยสับเล็กชอบวิจัยสับน้อยอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาหนึ่งวินาทีที่มันผ่านไปชีวิตมันก็สิ้นไปด้วยทําไมจึงไม่คิดคิดทําจิตให้มันบริสุทธิ์มีอารมณ์สบายไม่ดีกว่าหรือถ้าเราอยู่แล้วก็อยู่อย่างคนที่มีความสุขมีอารมณ์สบายถ้าเราจะตายตายก็อย่างคนมีความสุขมีอารมณ์สบายอย่างนี้ดีกว่าไหม <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันต่อไปว่านาปานุสติกรรมฐา,านได้แก่การกันหมดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกกรรมฐา,านกองนี้องค์สมเด็จพระจินสี แนะนำว่าเป็นการทำลายโมหะจริตนวิตกจริตสำหรับกรรมฐานหกกองในนุสติคือได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติเทวตาอาจารานุสติเทวตานุสติเป็นกรรมฐานสนับสนุน ศรัทธาจริตคือบุคคลที่มีศรัทธาสำหรับอนนาปานุสติเป็นกรรมฐานทำลายอารมณ์ฟุ้งซ่านว่ากันง,ง่ายๆคือวิตกกับโมหะถ้าชอบคิดสำหรับมรณานุสติกรรมฐานกับอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานส่งเสริมกำลังจิตคนของที่มีความฉลาดได้แก่พุทธานุสติ เหลือนอกจากนั้นเป็นอะไรก็ช่างเหลือแล้วไม่เหลือนะก็เหลืออยนิดั้งอรณานุสติอุปสมานุสติกรรมฐานสมเด็จการสละสนุนพุทธะพุทธะเจริตนี่เหลืออะไรอันหนึ่งเนาะสำหรับกายกาตานุสติไปคคบกับอสุภกรรมฐานเป็นพระกรรมฐานทำลายราคาจริตเข้าใจไว้ด้วยนะ มานาปานุสติกรรมฐานนี่ทำลายความคิดลานเขาปฏิบัติกันยังไงอนาปานุสติกรรมฐานนี่มีอานิสงส์มากแต่หากว่าท่านปฏิบัติได้ดีจริงๆขณะที่จะตายถ้าว่าท่านทรงฌานสี่เป็นอารมณ์ท่านสามารถจะรู้เวลาตายของท่านอาการตายท่านจะตายด้วยอาการอย่างไร นี่ยตายเวลาเท่าไหรท่านรู้เมื่อรู้แล้วก็เกิดความสบายใจจะไปไหนมาไหนก็ได้จะนอนปิดประตูไม่ปิดหน้าต่างอะไรก็ได้ทั้งหมดถ้าพูดกันทังเรื่องความตายอย่างเดียวยังไงยังไงแล้วก็ตายจังหวะนั้นแน่เมื่อรู้รู้เวลาการตายของเราแน่นอนเราจะได้รีบรุด ตั้งใจปฏิบัติความดีให้มันถึงที่สุดก่อนที่มันจะตายดีไหมจะให้คนที่อยากชอบถามหมอดูว่าจะตายเมื่อไรจะทรงชีวิตอยู่เมื่อไรก็เลิกถามกันทันทีเวลานี้เรื่องหมอดูขยาให้มาดูอะไรไม่ดูทั้งหมด <c oughs> เลิกแล้วเลิกเป็นขี้ข่าชาวบ้าน แต่ว่าถ้าเป็นผู้สนับสนุนชาวบ้านเอาถ้าเป็นกี่ข้าชาวบ้านเนี่ยไม่เอาสนับสนุนให้สร้างความดีและความชั่วอันนี้เอาเป็นกี่ข่ารับใช้ดูนั่นดูนี่ดูโน่นก็ไม่ได้เกิดเห็นประโยชน์อะไรจะถือว่าเป็นการสร้างศรัทธาก็เปล่าพวกที่ดูเนี่ยถ้าไม่ร้อนไม่มาถ้าร้อนมีทุก,กาาข์แล้วก็มาเพราะไม่มีทุกข์ก็หายหน้าไม่เคยมาช่วยอะไรเลย เวลาป่วยไข้ไม่สมบายก็ไม่เคยเห็นหน้าดีไม่ดีกำลังป่ยวยนะั่นแหละแกก็มานั่งใช้สิอีกเป็นอันว่าเลิกกันสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สำหรับอนาปานุสติกรรมฐานในมหาปฏิปฐานนสูตรกับในกรรมฐานสี่สิบมีวิธีปฏิบัติต,าต่างกันเพราะว่าในมหาปฏิปฐานนสูตร <c oughs> เป็นเป็นกรรมฐานสอนเพื่อสุขาวิปัสกโกจึงได้ใช้อารมณ์ไม่หนักใช้อารมณ์พอเบาๆให้จิตโซสมาธิไปได้เล็กน้อยควบคู่ไปกับการพิจารณากรรมฐานฐานอย่างอื่นแล้วก็ควบคู่ไปกับการพิจารณาวิปัสสนาญาณเจนว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่หมด แต่ใข้อในกรรมมหาปฏิปทานนนสูตรมีวิปัสนาครบครบแต่ว่าในกรรมฐาน40สอนสมถะไว้เตมัตราทุกจุดนี่วิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันก็คือในมหาปฏิปทานนนสูตรแนะให้รู้ลมให้ใจเข้าห้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ใหใ้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้มาในกมามฐานสี่สิบการกำหนดรู้ลมห้ใจเข้าออกให้กำหนดเป็นสามฐานฐานที่หนึ่งเวลาให้ใจเข้าลมกระทบจมกูกฐานที่สองลมกระทบนอกฐานที่สามลมกระทบ กระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อยเวลาหายใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมกูกถ้าคนริมพิปากเชิดจะรู้สึกกระทบริมพิปากด้วยนี่เป็นการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใหใจออกในกรรมาฐาน40 40ิบ่สจะต้องทรงตามนี้ <c oughs> ถากว่าท่านจะถามว่าถ้าทรงตามนี้ดียังไงต้องพูดกันนิดหนึ่งก่อนหน้านั้นก่อนจะตอบว่าการรู้ลมเข้าลมออกต้องปล่อยลมให้ใจเป็นไปตามธรรมดาอย่าบังคับลมหายใจให้มันแรงจะได้รู้อันนี้ใช้ไม่ได้บังคับลมหายใจให้มันเบาก็ไม่ได้บังคับลมหายใจให้มันสั้นมันยาวก็ไม่ได้ไม่ถูกทั้งหมด ทำแล้วไม่มีผลต้องปล่อยลมให้ใจไปตามปกติให้ใจตามธรรมดาแต่้จิตตามรู้เพื่อเป็นการทรงสติสัมปชัญญะนี่ถ้าการรู้นี่ถ้ารู้นั้นลดับแรกจะเพิ่งรู้ทั้งสามฐานถ้ารู้สามฐานเล้ได้ก็ได้เลยก็ดี <c oughs> แต่ความจริงแล้วันดับแรกไม่ควรจะรู้ทั้งสามฐาน ถ้าจิตกําลังอ่อนรู้ฐานเดียวคือลมกระทบจมูกเวลาเข้ากระทบจมูกเวลาออกกระทบจมูกแล้วก็กระทบริมที่ปากไม่ต้องภาวนารู้อยู่อย่างนี้โดยเฉพาะถ้ารู้ได้อย่างนี้โดยเฉพาะขณะที่กําหนดทาจิตเพื่อจะทรงอารมณ์ธรรมนี้รู้อยู่ได้ตลอดเวลาท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิ <c oughs> แบบนี้วัดใจได้ไง่ายแปลว่าท่านยังมีสมาธิเล็กน้อยแต่หากว่าถ้ารู้ทั้งฐานที่สองคือลมกระทบหน้าอกด้วยกระทบจมูกและริมพีปากด้วยอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิถ้ารู้ทั้งสามฐานก็เรียกว่าอารมณ์จิตเวลานั้นของท่านขึ้นเข้าถึงปฐมฌาน สำหรับอนาปานุสติกรรมฐานนี่องค์สมเด็จพระจินดาสีทรงตัดว่าเป็นกรรมฐานที่ทรงได้ทั้งชานสี่เอาแค่ชานสี่ก็แล้วกันชั้นห้าไม่ต้องพูดกันอาการมันก็เหมือนกันมันก็ไปตายด้านกันแค่ชานสี่ไอการจะแยกเป็นชั้นห้าไปตัดน้นนิดเพิ่มนี่หน่อยอะไรไม่มีความหมาย <c oughs> ไอของมันก็มีห้าฐานไม่กันสําหรับ ชาญต้นแต่ก็ไปย่อโน่นเพิ่มนี่นี่เกินพอดีไปทําให้จุกจิกคนปฏิบัติลําบากในการเจรนานาปานุสติกรรมฐานจะใช้เวลานาน,านเท่าไรขอเตือนท่านไว้ว่าอย่าจงอย่าทรมานร่างกายให้มันเป็นอัตตะกิรมัฐานุโยกอันดับแรก,กจิตเราชอบพงสัน เราจะมาบังคับมันใหม่ๆจะใช้เวลาให้นานมันจะไม่สมควรเหมือก็จับลิงมาหัดไท้เข้าแถวทหารบางแถวตรงมันจะตรงได้สักครึ่งวินาทีมันก็แสนยากนี่เวลาที่เขาจับลิงมาหัดละครเขาสามารถจะบังคับให้ลิงทำอะไรได้ตามคำสั่ง เขาไม่ได้ใช้เวลานาทีสองนาทีวันสองวันต้องใช้ความพยายามและมีความฉลาดในการฝึกรู้ลีลาของลิงชั้นใดการฝึกกำลังใจของเราก็เหมือนกันก็ต้องรู้ลีลาเหมือนกันก็ต้องมีความฉลาดต้องใช้ความพยายามต้องใช้เวลา <c oughs> ถ้าเราฉลาดมากแล้วก็ใช้เวลาน้อย โดยฉลาดน้อยก็ใช้เวลามากหน่อยถ้าไม่ฉลาดเลยเลยไม่ได้อะไรสักอย่างนี่คนที่ฉลาดมากคือใครก็ต้องยกให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ปฏิบัติตามคําสั่งขององค์คนที่ฉลาดมากท่านที่ฉลาดมากคือพระพุทธเจ้าท่านแนะนำวาอย่างไง ท่านบอกว่าการฝึกจิตในอนาปานุสติกรรมฐานมีสภาพมันฝึกมาตัวพยศมาที่พยศเนี่ยถ้ามันมีอารมณ์ดีมันก็ตามใจเราเพราะกําลังมันดีมันมีความแข็งแรงจิตใจมันด้านจิตใจมันดื้อเวลาที่มันไม่ต้องการจะตามใจเราขึ้นมามันพยศเสียจนกระทั่งเราบังคับมันไม่ได้ สำหรับกำลังการฝึกอารมณ์นาปานุสติกรรมฐานก็เหมือนกันมันจะมีอารมณ์ไม่สม่ำเสมอกันแต่ละวันวันหนึ่งวันหนึ่งวันนี้บางทีตอนเช้าดีตอนบ่ายไม่เป็นเรื่องบางทีตอนกลางวันดีกลางคืนไม่ดีความบางทีกลางวันไม่เป็นเรื่องแต่กลางคืนแนบสนิทเอาแน่ไม่ได้เหมือนกันมันก็สุดแล้วแต่ความฉลาดวันสุดแล้วแต่การอารมณ์เจ้าการ การตั้งอารมณ์ของจิตและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิในด้านฌานโลกีต้องเรื่องเรวยกายด้วยร่างกายเป็นอะไรนิดเดียวอารมณ์มันจะเปลี่ยนแปลงทันทีหรือว่าการตั้งใจเกินไปว่าวันนี้จะให้ดีกว่าเมื่อวานวันนั้นไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเป็นอุทจจะเป็นอารมณ์สั้นในนิวรณ์ตอนที่อธิบายนี้ไม่ได้นำเอานินวรณ์ด้อะไรมาพูดเลยก็เพราะว่าการสอนนิวรณ์มีอยู่แล้ว ไม่ต้องนามาพูดเราไม่พูดถึงเลยก็ได้ถ้าเอาจริงมาสิอย่างไม่ยอมแพ้มาสิอย่างหนึ่งว่าเวลานี้เราต้องการรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกไม่สามฐานถ้าทําไม่ได้ก็ให้มันตายไปเลยถือกำลังใจขององค์สมเดม็จพระจอมไตรวันมนรรลุอภิเศกสัมมาสัมพุทญาณอันนี้ทิ้งไม่ได้ <c oughs> ถ้านักปฏิบัติจะมาานยังบบกว่ากลัวตายวาดโน่นบาดนี่เลิกดีกว่า ไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านหรอกแต่เขินยังกลัวอยู่แบบนั้นก็ไปทามันทําไมมันไม่ได้อะไรแล้วผู้ที่กลัวตายประเภทนี้เนดะ็ขอโทษเถอะอย่ามาหาเลยนะถ้าท่านมาหาแตมาแตมาจะสั่งให้ไปผูกคอตายเพราะขืนกลัวความดีจะอยู่ไปทําไมมันไม่มีประโยชน์อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ถ้ารีบตายสตัตยะนี้มันทีบาปมันจะน้อยลงจะตกนรกน้อยแบบลงไปหน่อยนี่พูดแล้วไอ้คนพูดจะบาปหรือเปล่าเลย <c oughs> บาปก็บาปไปรำคาญคนพวกนี้จะทำความดีแต่ว่ากลัวดีกันอย่างนั้นน่ะกลัวจะตายม้างเห็นภาพอยน,นเห็นภาพอย่างนี้กลัวในวิธีฝึกที่ดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากือว่า ถ้าวันไหนอารมณ์ใจดีก็ทรงอารมณ์อยู่ได้ถ้าอารมณ์ใจมันไม่ดีจริงๆอย่าไปตั้งเวลาให้มันเสียเวลารักษาสัจจะแต่ว่าใจไม่เป็นสมาธิก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เขาเรียกว่าสัจจะขาดทุนไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นอันรวบรวมกําลังใจเข้าไว้ไม่าจะทรงความดีถ้ามันทรงไม่ได้ จิตใจมันพร่านจริงๆมันก็มาพยศควบคุมไม่ไหวมีอยู่สมัยการท่านบอกเลิกเสียไปดูโทรทัศน์ไปฟังวิทยุไปนั่งคุยจะทำอะไรก็ตามให้ใจมสบายแล้วกลับมาว่ามันใหม่ถ้ายังไม่มก็ไม่เอาอยู่ก็เปลี่ยนวิธีการใหม่รเริ่มกำหนดจับลมหายใจเขาออกจิตพร่านทรงตัวไม่อยู่ ล่อยมันเลยมันอยากใจคิดอะไรเชิญคิดไปแล้วก็ทำจิตใจไว้เสมอว่าเราจะจับมันใช้เมื่อมันสิ้นกำลังไม่ก็มาพยศแต่บอกว่ามาตัวพยศเนี่ยบังคับมันไม่ได้ในเมื่อบังคับมันไม่ได้จริงๆแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปกอดคอมันไว้มือถือแสแต่ไม่ตี วิ่งไปวิ่งไปเต็มที่มันเหนื่อยอ่อนที่ทสุดตัวนี้แล้วก็ดึงเข้าเส้นทางจับมาฝึกมันสิ้นกําลังแล้วมันก็ยอมเราข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตใจของเราก็หมนกันตาไว้ไม่อยู่จริงๆก็ปล่อยคิดเนี่ยแต่มาลองแล้วพอ <c oughs> <c oughs> ทาคำสอนสอก็อ,องค์สมเด็จประทปทีแกมนี่ลองแล้วไม่ใช่ไม่ลอง ก็บอกกันแล้วนี่ว่ากรรมฐา,านสี่สิบก็ดีมหาปฏิปฐานนศูก็ดีผ่านมาแล้วทั้งหมดผ่านมาแล้วฝึกมาแล้วแต่ว่าไม่ได้รับรองตัวเองว่าเป็นพระรหันต์เป็นไม่มีความรู้สึกคือความจริงเป็นเป็นการผ่านมานะสำหรับผลที่จะเป็นผู้ได้ชายก็ดีเป็นบสุนดาสิกทาคานาคาหังก็ดีไม่ได้รับรองตามนั้น ท่านผู้รับฟังแล้วก็จําไว้ด้วยนะน้วจะไปนั่งโฆษณาว่าพระองค์นี้ผ่านกรรมฐานสี่สิบมาแล้วผ่านมหาปฏิปฐานนาสูตรมาแล้วคงจะเป็นพระรหัน์นี่นก็ลือกันลือกันไปเถอะให้มันตกมารกอเปล่าเจ้าของเขาไม่ได้รับรอง <c oughs> ในเมื่อเจ้าของไม่รับรองแล้วก็พวกท่านอย่าไปพยากรณ์ในเมื่อเรากลับมาจิตมันกลับมาแล้วจับจุด ปั๊บเดี๋ยวมันอยู่อยู่แบบเน่งเน่งสนิทเป็นฌานเลยเป็นฌานนะจิตใจจะสบายมีอารมณ์ดิ่งไม่วักแวกไม่ทำอะไรทั้งหมดนี่แนวทางเขาองค์สมเด็จพระบรมสุคตนี่ดีแบบนี้เวลาฝึกแล้วก็จำไว้ก็แล้วกันให้รายการหนึ่งนิมิตของ อน,นาปานุสติกรรมฐานได้ความจริงนิมิตนี่เกือบไม่ได้บอกกันมาเลยแต่ไม่เป็นไรจะไปสนใจกันนิมิตก็มีสีขาวสีเข,ขียวสีแดงสีดำอะไรก็ตามที่มาพูดกันอยู่บ่อยๆว่าสีอย่างนี้มันปลายกฏมันเป็นกระสินหรือเปล่าควรจะรู้ตัวว่าเวลาที่เราทำนี่เราไม่ได้ทำกสินเราจะเริยนในอน,นาปานุสติกรรมฐานแล้วก็สินมันจะมาอย่างไง ภาพกิดสินนี่เขาต้องตั้งภาพไว้ไม่ใช่รมณมลอยมาภาพที่ลอยมานี่ไม่จะภาพกิดสินนี่มาเกิดแสงสีต่างๆปรากฏขึ้นแบบนี้แล้วก็ขอท่านลลายได้โปรดทราบว่าจงอย่าถือเอารักษาอารมณ์เดิมเขาไว้นี่จุดหนึ่งนะและราการที่สองถ้าทำไปทำไปถ้าจิตจะเข้าถึงฌานสมาบัติ ในบางคนบางครั้งบางท่านไม่ไม่เป็นทุกท่านบางทีพอใจเริ่มสบ,สบายคล้ายมีอารมณ์เคริมแล้วก็เหมือนก็ตกวูบลงมาจากที่สูงเสียวอย่างนี้ทราว่าขณะนั้นจิตอยู่ที่กําลังสบายอยู่ติดจิตตั้งอยู่ในปฐมฌานแต่ว่าจิตไม่สามารถจะทรงกําลังของฌานไม่ได้เลยหล่น ก็เหมือนกับสภาพเราตกจากที่สูงวาบตกใจอย่างนี้เคยเป็นอาตมาก็เคยเป็นเคยเป็นมาตั้งหลายอย่างแต่ไม่บอกในที่นี้เวลามันมีนิดเดียวไม่มีความจําเป็นถ้าจิตทรงฌานจริงจิงจิตจะมีอารมณ์สงดพูดซ้ํากันอีกแล้วคือไม่ถ้าเป็นปฐไมฌานก็ไม่ไม่รำคาญในเสียงภายนอกรักษาลมหายใจเขาออกไว้ได้ดี ถ้าเป็นชาณีสองอารมณ์ที่คิดกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกตัวนึกหายไปใจมีแต่ความสุขใจมีสบายอารมณ์รูอารมณ์ลมให้ใจรู้สึกว่าเบาลงไปถ้าเป็นชาณีสามลมให้ใจน้อยลงไปด้ใจสงัได้ยินเสียงภายนอกน้อยมีอาการเคร่งเครียดเหมือนกับตัวใครถูกมัดแต่นไว้กับเสา ไม่อยากจะขยับกระเยื่นจิตจะยังไม่อยากจะคลายสมาธิมาตอนนี้ไม่อยากพูดคนที่เคยพูดมากก็เลยกลายเป็นคนไม่พูดไปไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครจิตจะมีความสบายตลอดวันเริ่มตั้งแต่จิตเข้าถิ้งฌานที่หนึ่งที่สองที่สามมานีเพราะได้โปรดทราบถ้าตอนเช้ามืดท่านรักษากำลังใจให้ดีให้ทรงอยู่ในฌาน วันนั้นทั้งวันกําลังใจของท่านจะมีอารมณ์เป็นกุศลจะมีอารมณ์ไม่พลุกพล่านอารมณ์ที่มีเป็นความทุกข์ใจจะไม่มีกับท่านมันจะมีความสุขอยู่ตลอดเวลาถ้ากําลังใจเขามรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนโดยทุนนาเข้าทั้งชานสีตอนนี้อะปลายกฏอารมณ์ให้ใจหายไป ไม่มีลมหายใจแต่ความจริงลมหายใจมีร่างกายหยุดทางการหายใจไม่ได้แต่ว่าจิตมันเป็นสงบสงัดมันตัดอารมณ์อย่างอื่นทั้งหมดเป็นเอกคตาคือมีอารมณ์เป็นหนึ่งมีอารมณ์โปร่งโปร่ง,รงสบายมีความสว่างสวัยมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วมันก็เป็นอุเบกขาเฉยจากการสัมผสัสทั้งหมดนี่การแนะนำ นอานาปานุสติกรมฐานเขาองค์สมเด็จพระบ,บรมพิชิตามานก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงทานี้เพราะเวลามันหมดแล้วขอบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงถืออานาปานุสติกรมฐานนี้เป็นสําคัญแยกขึ้นต้นในกรรมฐานแบบไหนก็ตามต้องขึ้นโดยอานาปานุสติกรมฐานเสียก่อนมิฉนั้นอารมณ์ของท่านจะฟุง้งซ่านไม่ทรงอารมณ์ตามอธัธยาศัย ถาต่อนนี้ไปเขาบรรดาท่านผู้ทำบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันจะอยู่ในริยาบทไหนก็ตามนั่งก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามมติยาสายจนกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสําหรับท่านสวัสดี